และวันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกมยันเดเระ Demo นะคะผมเย่ แล้วก็วันนี้นะคะเขาก็มีอัปเดตใหม่มาค่ะ คือจะเรียกว่าอะไรดีอ่ะคือทำให้การฆ่าเนี่ยมันหลากหลายขึ้นนะคะแล้วก็ให้มันซับซ้อนขึ้นนะคะไปค่ะทุกคนค่ะปอก็ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตนะคะไป ได้ข่าวว่าเราเนี่ยสามารถฆ่าแล้วก็หมกถุงได้ด้วยนะคะผม นี่ไง ทุกคน ขอปิดประตูก่อนแล้วกันนะนี่แหละค่ะคือของที่อัปเดตมาใหม่นะคะก็จะมี ชุดกันฝนแล้วก็มีถุงพลาสติกนะคะแล้วก็มีถุงดำค่ะคือเหมือนว่าเราเนี่ยสามารถฆ่าหันศพแล้วก็แยกหัวแยกตัวเนี่ยใส่เข้าไปในถุงดำได้เว้ยใช่แล้วทุกคนก็ทำให้เราเนี่ยได้มีคลิปใหม่มาลงนะคะ ขำรอเลยปอจะทำการเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะฟึบ เอานี่ไง นี่คือยันเดเระของเราผมฉันหายไป ตอนอุ๊ยจะบอกว่าถ้าเราใส่ชุดนี้เนี่ยก็คือห้ามให้ใครเห็นเหมือนกันนะคะ เอาไงดีวะทุกคน ค่อนข้างยากนะเนี่ย เดี๋ยวปอต้องไปที่ห้องใดห้องหนึ่งนะคะเพื่อไปเอา ของค่ะของคมนี่ไง ไป มา โอเค เราจะไปที่สวนค่ะสวนผักนะ เพื่อไปหาเหยื่อของเรารายแรกค่ะเราต้องหาเหยื่อที่อยู่คนเดียวนะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีคนเดินมาว่ะ
I'm not sure about that.
เฮ้ย เสียงใครพูดอะไรวะ
I've heard some.
อ๋อ มันจะมีศัตรูหัวใจของเราอ่ะอีกหลายคนเฮ้ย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  เฮ้ย ฉันเพิ่งรู้ว่าตรงนี้เนี่ย มันมีของซ่อนอยู่ เฮ้ยฉันเพิ่งรู้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้นะคะมีคนเข้ามานะคะ โอ้โห ต้องรอก่อนนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะคือตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยถอดเสื้อผ้าก็ไม่ได้นะคะทุกคน อันดับแรกเลยนะคะต้องมาขโมยกุญแจจากนางคนนี้ก่อนฟึบ Q E R
I'm not sure what you're trying to do. Whatever it is, it's not funny.
F F Q Q โอเคค่ะทุกคนค่ะเราได้กุญแจมาแล้วนะคะผมแล้วเราก็จะทำการเอาอาวุธใหม่นะคะฆ่านางกันดีกว่าตื้อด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 ื้อตื้อตื้อดื้อนี่แน่เสร็จโจค่ะทุกคนเราฆ่านางเรียบร้อยแล้วนะคะอันดับต่อไปเนี่ยเราก็จะทำการหัวเราะเยาะนางนะคะ โรคจิตจังเลย โอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวอันดับต่อไปเนี่ยเราต้องรีบไปเอา ถุงพลาสติกนะคะแบบไม่ให้ใครเห็นเราอาจารย์นี่หว่าตรงนี้ไม่มีใครอยู่เลยนะคะทุกคน โอ้โหไม่อยู่กับบ้านแล้วเต็มเลยเราจะไปทางไหนดีวะเนี่ยที่ไม่ให้ใครเห็นเราอะ โอเคทางสะดวกค่ะเพื่อนๆ
Yeah.
อายาเราจะเริ่มจากการเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ว้ายมีคนมาพอดีเลยบ้าเอ้ย
Uh-oh.
โอ้ยเกือบไปแล้วเชียวเรา โหทุกคนแม่งแบบในการที่จะวิ่งแอบเพื่อนๆเนี่ยยากนะเนี่ย แล้วคือแบบคนทั้งโรงเรียนอะ สวยเลยสวยเลย เอาละเราจะเอา ถุงพลาสติกอันนี้นะคะไปห่อศพก่อนแล้วกันนะจ๊ะ คือเราเนี่ยจะใช้ทุกอย่างที่มาใหม่หมดเลยค่ะจะได้คุ้มๆเนาะ มาทุกคนถึงแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าถุงห่อศพอะอ๋อปอรู้แล้วค่ะโอเคโอเคโอเคปอเก็ตแล้วค่ะ ปอต้องไปเอา ถุงดำมาเพิ่มนะคะ โดยที่ไม่ให้ใครเห็นทั้งนั้นแหละ โอเคก็คือว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ฆ่าโอซานะนะคะแต่ว่าเราจะฆ่าคนอื่นแล้วกันนะคะเพราะว่าสงสารโอซานะค่ะให้นางได้พักบ้างแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าฆ่านางบ่อยแล้วนะคะนี่ไงทุกคนมาค่ะถุงดำนะคะ โอเคอุปกรณ์พร้อมค่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่า ยันจังจะเป็นคนที่โหดร้ายขนาดนี้เนี่ย <laughs> แต่ว่าเราเนี่ยกลายเป็นคนที่แบบว่าหัวโล้นนะคะ หัวโล้นเลยนี่ไงโอ้โหทำไม เป็นผู้หญิงทำไมนอนอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยอ๋อ จริงๆคือเราก็สามารถห่อนางได้เลยนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าไม่ค่ะเพราะว่าเราเนี่ยอุตส่าห์ใส่ชุดกันฝนมาแล้วเราก็ต้องทำการฆ่านางเลย เอาละ โอ้ my god อ๋อปอเข้าใจแล้วค่ะถ้าเราวางถุงอันนี้เนี่ยเลือดเนี่ยมันก็จะไม่เลอะพื้นนะคะทุกคนค่ะเอาละค่ะเราจะทำการเอาถุงดำนะคะห่อศพนะคะทีละส่วนค่ะโอ้ my god โอ๊ยน่ากลัวมากเลยยันจังโอเคค่ะทุกคนเราจะเริ่มจาก เท้าก่อนละกันนะครับ อุ้ยดูดิ โอ้โหทีละส่วนคิดว่าไงอะ อ๋อแต่ว่าอันนี้คือเราห่อไม่ได้เนาะอาวุธอะเราจะห่อ ส่วนหัว ส่วนตัวแล้วก็ส่วนแขน แล้วก็ แขนนะคะผมโอ้โหดูดิเป็นการฆ่าที่แบบว่าไม่ทิ้งร่องรอยเลยนะคะผมโอ้ my god แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิเราอะไม่มีเสื้อผ้านะคะผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเดินมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เขาเห็นแน่เลยอะ โอเคค่ะทางสะดวกนะคะทุกคนเป็นการฆ่าอำพรางศพที่โคตรแนบเนียนคือตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยเหลือแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าเท่านั้นนะคะเราต้องการอาบน้ำค่ะทุกคน ตอนนี้ฉันต้องรีบไปอาบน้ำก่อนแล้วนะโอเคค่ะเราจะเดินเลาะๆไปนะคะเพื่อนๆเลาะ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 เข้าไปค่ะ ห้องน้ำนั่นไง ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ มาอาบน้ำกันดีฝ่าฟรึบ นี่แน่ ว้าวไอ้ทุกคนอะไรเนี่ยเกมบั๊กก็ เกมบั๊กปะเนี่ย เออใช่ทุกคนมันคืออะไรมันคือเกมบั๊กใช่ไหม อะไรเนี่ย เฮ้ย ตลกว่ะ เออ โอเค อ้าวทุกคนมันบั๊กอะทำไงดีอะ ชุดบั๊กอะทุกคนชุดบั๊กทำไงดีฉันต้องอยู่ในสภาพแบบนี้เหรอ โอ้โหคือแบบคนเต็มเลยว่ะ เราไม่แคร์นะคะทุกคน โอเคทุกคนค่ะปอก็ไปทำการแก้บั๊กมาเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้มาฉันจะต้องขนของพวกนี้เนี่ยไปทิ้งทีละถุงนะคะเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่า ในถุงนี้เนี่ยมีหัวคนอยู่ ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะใช่แล้วแล้วก็ทำการโยนทิ้งไปนะคะทีละถุงเลยนะคะผม ไป เป็นการฆ่าศพที่แบบว่าค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็อำพรางศพได้ดีเลยนะคะถือว่าอัปเดตใหม่ปอค่อนข้างชอบเลยนะคะเพียงแต่ว่าเขาต้องแก้บางชุดอะมันบั๊กหนักมากเลย โอเคครับทุกคนทำไมฉันจะต้องมาทำงานหนักเนี่ยก็ใช่นะสิยันจังก็เธอฆ่าคนไง เธอก็เลยต้องมาเก็บศพเนี่ยโอ้ยไม่น่าเลยนะ ตอนนี้คือยันจังเนี่ยกลายเป็นคนเก็บขยะไปแล้วนะ <laughs> เดินแบบเป็นสิบสิบรอบเลยเนี่ย ไม่หมดเลยถุงสุดท้ายแล้วค่ะจะหมดแล้วนะคะ ถุงสุดท้ายแล้วแล้วเราก็จะมาปิดจ็อบกัน ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว เฮ้ยแต่ว่าอย่าลืมทิ้งใบมีดนะคะสำคัญเหมือนกันค่ะใช่แล้วเพราะว่ามันมีรอยนิ้วมืออยู่ใช่ไหม ฟึบ โอเค เราเอามีดทิ้งไว้ ตรงนี้เลยอู้ดิน่ากลัวมากเลยอะ ไม่อยากเชื่อเลยอะว่าแบบ ยันจังอะจะเป็นคนที่โหดร้ายขนาดนี้อะ <laughs> ไปค่ะปอไม่แน่ใจว่าอันนี้เนี่ยมันทิ้งได้หรือเปล่านะมาลองดูกันเนาะ
Huh?
เฮ้ย เฮ้ย
Looking for a fight, huh?
อะไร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 
Well, you gonna make a move or what?
อะไรไม่ทราบ
Yeah, that's what I thought.
โอเคแล้วไปนะคะเมื่อกี้เหมือนนางจะเห็นเว้ยมาค่ะรู้สึกว่าเราเนี่ยก็จะเก็บร่องรอยหมดแล้วนะคะดูดิไม่ทิ้งร่องรอยเลยค่ะทุกคนเอาละค่ะอันดับต่อไปเนี่ยเราต้องไปซื้อชุดนักเรียนมาเพิ่มนะคะโดยที่เราเนี่ยจะต้องไปหาถ่ายกกน.อีกแล้วค่ะขอถ่ายกางเกงในหน่อยใครก็ได้ใครก็ได้ นี่แน่ได้หนึ่งตัวแล้วนะคะผมเฮ้ย รู้แล้วค่ะนี่เลย คนนี้เลย เดินอยู่ลำพังบาเวฟไหมจ๊ะโอ้โห ชุดนักเรียนเท่าไหร่วะนี่ไง
What do you need?
ไป เรารีบวิ่งไปที่รูปปั้นกันดีกว่าครับผมเพื่อไปเอาชุดนักเรียนอันใหม่นะคะแล้วเราก็เข้าเรียนกันแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ กึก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  นี่ไงชุดของฉันเองน่ะ แตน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  โอเค ได้ชุดมาใหม่แล้วนะ เราจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากันอ้าวแล้วยังไงอ่ะวางไงอ่ะ ฟึบ ฟึบ อ๋อต้องถอดเสื้อผ้าก่อนใช่ไหมนี่ไง เสร็จแล้วอ่ะ ห้องเรียนของฉันอยู่ไหนนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะจริงๆแล้วเนี่ยอัปเดตเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะคะแต่ว่ายังมีเครื่องซักผ้าอีกด้วยค่ะ ไอชุดกันฝนน่ะเราสามารถถอดซักเพื่อล้างคราบเลือดอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอัปเดตใหม่ที่มีของใหม่ๆมาเต็มเลยนะคะ เก๋ว่ะเดี๋ยว part หน้าปอจะมาลองเอาชุดเนี่ยมาซักในเครื่องนี้ดูนะว่าจะได้ผลหรือเปล่าเนาะโอเคค่ะก็ไปค่ะทุกคนนี่ไง เขาเรียน โอ้ดูดิ คือแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะไม่มีใครจับได้ว่า
Okay, Osana.
คนในสวนตายแล้วอ่ะ
It's time.
จะกลับบ้าน ค่ะ
You can do this.
ดูดิโคตรเจ๋งเลยอ่ะ อันนี้คือเลิกเรียนแล้วนะคะก็ยังไม่มีใครเจอศพนางเลยนะคะโอ้โห บอกเลยว่า ปอชอบอะคือเป็นการฆ่าแบบใหม่ที่แบบว่าจับไม่ได้จริงๆอะโอเคค่ะเราจะให้ยันจังกลับบ้านนะคะกลับบ้านดีกว่าค่ะเลิกเรียนแล้วน่ะเปลี่ยนรองเท้าค่ะ กลับบ้านก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายจ้าโอ้โห เป็นการฆ่าที่แบบโอ้รู้สึกแบบสบายสบายก็เราเนี่ยสามารถกลับบ้านได้แล้วนะคะจะบอกว่าเป็นการฆ่าแบบใหม่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเล่นง่ายขึ้นแล้วก็แปลกใหม่ดีนะคะเพียงแต่ว่ายังมีบั๊กอยู่นะคะอาจจะมีการแก้ไขละมั้งเนาะ ลืมบอกเลยค่ะว่าเดี๋ยว part หน้าเนี่ยปอจะมาเล่นยันเดเระแบบลง mod นะคะเอ้ยบอกเลยว่าตื่นเต้นแน่นอนค่ะก็อย่าลืมฝากติดตามไว้นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะคะทุกคนดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน